Cloud in the sky, some kind of breezy, not a cloud in the sky. Palms in the wind, sand in my eyes. Be rubbing Tahitian vanilla lotion on my thighs. Don't forget the sunscreen, you need that. Don't forget the camera, you need that. Baby, take a picture, look at that away. About to get it poppin', click, click, bang, bang. Electric yellow rays are oh so lovely. Oh, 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 oh.
การทำเหมืองนะคะมีด้วยกันสองแบบค่ะคือเหมืองหน้าดินนะคะจะทำโดยการเปิดผิวหน้าดินค่ะแล้วก็ขุดแร่นะคะแล้วก็แบบที่สองค่ะก็คือเหมืองใต้ดินค่ะจะทำการขุดอุโมงค์นะคะบางที่เนี่ยมีการขุดลึกลงไปหลายกิโลเมตรเลยค่ะและที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ Grand canyon ชลบุรีนะคะเป็นการทำเหมืองแบบหน้าดินค่ะ
Just me and you. So it's made. Hey, the most of this time, celebrate this moment. eighty-five and muggy, night is the shade. Full moon tonight, it's time to hit the straights. We jockin' Jay-Z and we switching four lanes. In the car screaming out the money ain't a thing. And baby, no it ain't, uh. Cause we young and reckless. You don't wanna, you don't wanna test us, don't wanna test us. Be popping trunks and things, hitting the streets like click, click, bang, bang. Stars came out tonight just for you and me. Oh, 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 oh. And it's cool. Forever in our minds we'll have this memory. Don't you, don't you, don't you, don't, don't you, don't you, don't you.
ถ้าถามย้อนกลับไปนะคะว่าแร่คืออะไรนะคะแร่คือธาตุแท้หรือสารประกอบเคมีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะและก็มีคุณสมบัติเฉพาะตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นสีความวาวความแข็งแล้วก็ความเป็นแม่เหล็กค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแร่แต่ละชนิดก็จะมีความแตกต่างกันค่ะทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่ที่แหล่งกำเนิดของเขาค่ะ
การกำเนิดแร่ธาตุต่างๆในธรรมชาตินั้น มีที่มาและเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุค่ะ หนึ่ง เกิดจากการเย็นตัวของแมกมา เมื่อหินหนืดเริ่มเย็นตัวลง ความชื้นในหินหนืดจะถูกระเหยออกไป ทำให้แร่ธาตุตกผลึก และแทรกซ้อนอยู่ในชั้นหิน ในรูปของสายแร่ เช่น สินแร่เพกมาไทต์ สอง เกิดจากการละลายน้ำร้อนหรือแก๊สร้อน เมื่อแร่ธาตุที่ละลายไหลซึมออกมาตามแนวรอยแตกหรือช่องว่างระหว่างหิน สินแร่เหล่านี้จะแข็งตัวอยู่ในชั้นหิน และกลายเป็นสายแร่หรือทางแร่ต่อไป เช่น สินแร่ทองแดง สาม เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำร้อน ที่ผลักดันให้มวลของหินหนืด หรือน้ำร้อนในเปลือกโลกดันตัวออกมานอกผิวโลก เมื่อไอของน้ำร้อนระเหยออกไป ก็จะเหลือส่วนที่เป็นแร่ธาตุบางชนิดไว้ เช่น แร่กำมะถันใกล้ปล่องภูเขาไฟ สี่ เกิดจากการทำปฏิกิริยาเคมีของแร่ที่มีอยู่เดิม เมื่อน้ำฝนที่มีสภาพเป็นกรดอ่อนไหลซึมลงไปใต้ดิน ก็จะเกิดกระบวนการออกซิเดชันหรือปฏิกิริยาการเติมออกซิเจนขึ้นในชั้นหิน ทำให้แร่เดิมเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสินแร่ออกไซด์ขึ้น เช่น ออกไซด์ของสังกะสี ทองแดง เหล็ก เงิน และทองคำค่ะ
ภูเขาหิมะที่เห็นอยู่นี้ แท้จริงแล้วมันคือภูเขาหินฝุ่นธรรมดา ไม่ใช่แร่ใยหินที่เป็นสารก่อมะเร็งอันตรายตามข่าวลือค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การสูดดมฝุ่นหินบ่อยครั้ง หรือในปริมาณที่มากเกินไป ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้เช่นกันค่ะ
หลังจากที่ได้ความรู้ในเรื่องของแร่และการทำเหมืองแร่ไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะแพมจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชาร์จแบตค่ะ หาของอร่อยๆทานนะคะ ในตลาดหนองมนค่ะ จะเป็นร้านไหนบ้างนั้นนะคะ ตามแพมมาเลยค่ะ ไปกันเลย